เอามาดูเรื่องราวของโอ้โหต้องเรียกว่าเป็น ตำนานเจ้าพ่อหนังอาเมืองไทย พอจะจำมันได้ไหมนิกกี้เก้านิ้วซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะรู้จักเขาในชื่อของนิคกี้พิ้มนั่นเองนะคะปัจจุบันนะเขาทำเพจ
ค่ะ อืม
นิคกี้พิ้ม ดอท คอม ไปแชร์ทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองและเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวก็เผยคลิปที่พูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ครั้งแรกของนิคกี้พิ้มให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยนะคะซึ่งนิกกี้เนี่ยเขาก็เล่าว่าประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นไปอยู่อเมริกาอายุประมาณเก้าขวบพออายุประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็โตเนาะเริ่มเป็นวัยรุ่นและร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะโตเร็วสูงวัยเริ่มแต่งตัวแบบฮิปฮอป
อืม
จะคบกับผู้ใหญ่เยอะเลยนะคะตอนนั้นก็มีโอกาสได้เจอสาวเวียดนามซึ่งแม่เจ้าสวย
อืม
เซ็กซี่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นน้องสาวเพื่อนที่โตกว่าคือตอนนั้นนิกกี้เขาอายุประมาณ สิบสอง สิบสาม แต่ผู้หญิงคนนี้อายุ สิบเจ็ด นะคะก็จะอยู่ในแก๊งเด็กเกเรตอนนั้นเนี่ยตัวเองอายที่จะพูดถึงอายุของตัวเองคือดูเด็กอ่ะ
อืม อ่า
ผู้หญิงเขาสิบเจ็ด แล้วเราจะไปบอกเขาว่าเรา สิบสามมันก็
ไม่ได้ไม่ได้
มันดูเขินไปนิดนึงเนาะเนี่ยแหละเขาบอกว่าในเมืองไทยชอบหลอกว่าตัวเองอายุน้อยแต่ในอเมริกาเนี่ยเขาชอบคนโตๆนะ
อืม อ
จริงนะคนืไทยนะถ้าบอกโอ๊ยหน้าเด็กเนาะ
ม อ่าอ่า
จริงเหรออายุเท่านี้เหรอโอ๊ยดูไม่ถึงเลยจะ
ชอบ
happy มากแต่อเมริกาไม่ได้ฉันต้องโตไว้ก่อนนะมันสวนทางกันผู้หญิงที่นั่นเขาชอบผู้ชายอายุเยอะกว่าเลยหลอกเขาว่าเอ้ยเราอายุสิบเจ็ดเท่ากันทั้งที่ตอนนั้นอายุสิบสามเท่านั้นเองนะคะ
อืมอืม
ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสได้คบกันมีการจูบกันแล้วก็เตรียมการจะมีอะไรกับเขา
แม่
นัดเขามาบ้าน
แม่ ชอบตรงที่ให้พี่เอเล่าซะด้วย <laughs> ค่ะ
ผู้มีประสบการณ์เนาะ
เออ
ผู้มากประสบการณ์แก่แล้วนั่นเอง
ค่ะ
นัดเขามาบ้านตอนนั้นอยู่อพาร์ตเมนต์เขาแต่งชุดขาวมานะนิกกี้ก็แหมช่างเป็นคนที่รอบคอบ
อืม นางเป็นนางนางเป็นสายแบดอยู่แล้วนะก็เตรียมเสร็จสรรพพร้อมครบทุกอย่าง
เตรียมอุปกรณ์ป้องกันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นการนัดไปตึ๊ดๆกันนั่นเองนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้มีอะไรกับผู้หญิง
เออ อืม ว้าว
คือกับสาวเวียดนามคนนี้คือก่อนที่จะมาเป็น sex master ตนเองนั้นได้ฝึกวิชาตั้งแต่เด็กจนโตโดยไม่ได้ฟังคนอื่นใช้ประสบประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะคะใช้วิชาสู้กับเหล่าอสูรสาวหลายคนจนมาเป็นตนเองทุกวันนี้โถสู้ชีวิต
นิกกี้เด็กผีเมื่อก่อนก็จะได้ฉายานิกกี้เด็กผีเพราะนางร้องเพลงแบบแมนยูนะฮะ
อืม ใช่ โถ
และ
พ่อคุณ
แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าดีนะช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็เป็นคุณพ่อแล้ว
อืม
เวลานางก็มาทำเพจที่ให้ประสบการณ์แบบหนุ่มๆวัยรุ่นโดยเฉพาะเด็กยุคนี้เพราะว่า
ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันแบบเปิดใจเนาะ
ใช่เด็กยุคนี้เนี่ยอย่าห้าม
จริงๆแล้วต้องอย่าไปปิดกั้นเขา
อืม
เคยได้ยินไหมยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
อ่า
อืมมัน
เนี่ยก็ไปฟังพี่นิกกี้กันนะ
มันเกิดขึ้นจริง
เราจะได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในบั้นปลายที่แบบอ่ะโตแล้วพร้อมมีครอบครัวก็จะได้ไม่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอดีตที่มันไม่น่าจดจำเพราะว่าอย่างหลายๆคนเนี่ยโอเคแหละทุกวันนี้เรารักกันมากๆก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายให้มากๆดีกว่านะคะ
อื ม นะคะอ่ะใครสนใจเรื่องราวเหล่านี้ก็ไปดูได้ในเพจของเขานะคะ
อืม
นิคกี้พิมส์ ดอทคอม
มี
ก็ไปแชร์ทัศนคติประสบการณ์ชีวิตอะไรกัน
มีพีแซด
หรือว่าไปเจออะไรมา
อ่า
อยากจะแชร์เล่าสู่กันฟัง หรือว่าถามความเห็นว่า
อืม
เอ๊ะ มันอะไรยังไงช่วยกันคิดหน่อยก็ลองเข้าไปดูกันได้
อืม เนาะเพราะเราเข้าใจไงเด็กๆหนุ่มๆบางทีจะมาคุยกับคุณแม่พี่สาวก็หรือคนที่
ก็ลำบาก
หรือคนที่รู้จักอะเราไม่อยากเล่าไงก็ไปเล่าให้พี่นิกกี้ฟังก็ได้นะคะ
อืม